สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ครับ วันนี้คุณอยู่กับผม แม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุล และเพอร์ลี่ปุญญนุชสุนทรวันชัยครับ
เบื้องหลังของเทคโนโลยีที่มีมาใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือนักพัฒนาอย่างเราๆนี่แหละค่ะ สมัยนี้งานฝั่งเทคโนโลยีมีมากเลย แต่ supply กลับไม่เคยพอ เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร วันนี้คุณโจโจ้ สฤษรัตน์ จิรกุลพรชัย ซี ที โอ จาก Jumpbox จะมาเล่าให้เราฟังถึงมุมมองการสร้างคนในฝั่ง tech จะทำยังไงถึงสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ มาป้อนให้กับความต้องการที่มีอยู่ในตลาดอย่างมหาศาลได้ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในตอนนี้ค่ะ
พี่แม่คะ ก่อนที่เราจะเข้าถึงหัวข้อในวันนี้เนี่ยบิวมี item ที่น่าสนใจจากแบรนด์ Skin Pro อาร์ เอ็กซ์ เป็นแบรนด์เวชสำอางนะคะ ที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเนี่ยทำการพัฒนาขึ้นมา จริงๆ วันนี้มี สาม item มาแนะนำด้วยกันนะคะ item ตัวแรกก็จะเป็นตัว cleanser นะคะ cleanser ตัวนี้ก็จะเป็น cleanser ที่ชื่อว่า Sensitive Skin Cleanser เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารพิเศษแล้วก็ปราศจากแอลกอฮอล์ก็จะช่วยทำให้สามารถล้างหน้าได้อย่างหมดจด ตัวถัดไปก็จะเป็นตัว Sensitive Moisturizing Cream นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
อืม
Moisturizer เนื้อครีมที่ช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้น แล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้น สุดท้ายก็จะเป็นตัวครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดตัวนี้มีชื่อว่า Ultimate Dry Touch Sunscreen มาพร้อมกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เป็นเนื้อสัมผัสที่ซึมไวเบาสบายผิวนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ผ่านทาง Lazada Shopee นะคะ หรือถ้าใครอยากไปลองที่หน้าร้านเนี่ย เขามีหน้าร้านอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณโจโจ้ยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมโจโจ้นะครับหรือสฤษรัตน์ จิรกุลพรชัยครับปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่ Jumpbox ครับ
อืม
ซึ่ง Jumpbox เนี่ยผมทำหน้าที่ในด้านของเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Transformation เนาะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ Digital Transformation ช่วง สามถึงสี่ ปีแรกเนี่ยเรามาทำในอุตสาหกรรมของ Consult กับ Solution ครับและในระหว่างทางนั้นเนี่ยเราก็มีการที่เข้าไปในเรื่องขององค์การการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการไปออกแบบหลักสูตรมหาลัยหรือว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมในการสอนเป็นเทอมเป็นเทอมไปนะครับก็เป็นที่มาที่ทำให้เกิดเรื่องของ Jumpbox Academy ของวันนี้ขึ้นครับ
โอเคเอ่อโจโจ้ครับผมว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยผมว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นคนในวงการ tech น่าจะรู้กันไปหมดแล้วครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้คนที่มาทำงานกับเราเนี่ยหายากมากๆแล้วก็โอ้เดี๋ยวนี้ค่าตัวมันยิ่งสูงขึ้นไปมากๆเนี่ยเอ่อคุณโจ้พอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ
ต้องพูดว่าในประเด็นเนี้ยมันมี use case มากมายที่ทำให้เราอะย้อนกลับไปดูหรือกลับไปศึกษาได้ต้องเยอะแยะมากมายเลยครับอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นทางตะวันตกเนี่ยอย่างเช่นทางอเมริกายุโรปซิลิคอนวัลเลย์ก็ตามอ่ะมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนพูดถึงเรื่องนี้มากมายครับงั้นผมขอยกเคส
อืม อืม
use case ตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อนักวิทยาศาสตร์ว่ามาร์คแอนเดอร์สันละกันเขาพูดบอกว่าการเข้ามาในโลกแห่งยุคดิจิทัลเนาะมันก็ต้องมีเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์
อืมอืม
การที่เราเข้ามามันทำให้เราต้องผลิตกำลังคนมากขึ้นมากขึ้นกำลังคนอ่ะมีแล้ว แต่คำถามคือแล้วคุณภาพของมันอ่ะมันมาจากไหนนะครับ จริงๆแล้วเราเรื่องของกำลังคนอ่ะเราอาจจะไม่ได้ขาด แต่ขาดทักษะหรือ skill ในการที่จะเข้ามาในเรื่องของ ตามเทคโนโลยีใหม่ๆได้ทัน เพื่อที่จะตามการเปลี่ยนแปลงของโลกของเราได้ทันเท่านั้นเองครับ
อืมพี่โจลี่ถามนิดนึงค่ะแล้วตอนเนี้ยในไทยอะค่ะสายงานไหนของ tech tech ที่ตอนนี้ขาดตลาดสุดๆเลย
โอ้ถ้าผมพูด buzzword ออกมาคงจะเข้าใจกันอย่างเช่น Dev Developer อะโปรแกรมเมอร์แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
มีอะไรอะ DevOps Engineer Operation ซึ่งพวกสิ่งเหล่านี้ครับ
อืม
รวมไปถึง คิว เอ ด้วยนะ เขาจะเรียกว่า Software Engineering ครับ
อืม
ล่าล่าสุดนะครับ ได้ยินเรื่องของ ChatGPT หรือพวก Generative เอ ไอ ใช่ไหมครับ
โอ้
อืม
ดังมากตอนนี้
นั่นก็คือ ใช่ครับ นั่นคือ Prompt Engineer ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการว่าจ้างงานแล้วนะครับเกี่ยวกับ
อืม
Prompt Engineer มากขึ้นหลาย ๆตำแหน่ง
ก็เป็นอีกสายงานหนึ่งที่กำลังจะมาละในอนาคตถูกไหมอ่าแล้วทีนี้เออถ้าเกิดว่าเรามานั่งดูกันอ่ะเห็นคนขาดคนทำหาคนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดกลับมาดูเออคนมันก็ต้องมีการพัฒนาศึกษาก่อนนะเราเอาเด็กที่เรียนจบมาเลยเนี่ยเออมาใช้งานเลยเนี่ยมันทำได้ไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเด็กที่จบมาครับ มันมีผมมีแง่คิดให้อย่างหนึ่งแล้วกันว่าเด็กทุกคนต้องผ่านการฝึกงานมา
อืม
แต่มันยังมีประเด็นหนึ่งครับ ประเด็นที่ว่าทำไมเด็กจบมาแล้วยังทำงานไม่ได้จริง ในเมื่อมันมีการฝึกงานอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งพอเรา track back อย่างที่ผมว่าไปว่าทางตะวันตกก็เจอเหตุการณ์เดียวกัน นั่นคือคนเราคนของประเทศเราครับยังขาดในเรื่องของทักษะ
อืม
การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ตามเทคโนโลยีได้ทัน
อืมจะเป็นเฉพาะประเทศเราปะหรือว่าเป็น
จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นวิวัฒนาการทั่วโลกครับ ซึ่งของไทยก็เข้าสู่ stage นี้เหมือนกัน ซึ่งเราก็อาจจะใช้เรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการแก้ปัญหาของทางตะวันตกเนี่ยมาช่วยได้อีกเช่นเดียวกันครับ
อืม เพราะจริงๆถ้าเกิดดูแค่จำนวนเฉยๆเนี่ยจริงๆนักเรียนที่เข้ามาเรียนในระบบการศึกษาก็จำนวนเยอะจำนวนหนึ่งเนอะแต่ทำไมเรายังขาดปัญหาพวกนี้อยู่เนอะ
อ่ะผมยกประเด็นหนึ่งเลยก็ได้ครับ เรื่องของสถาบันวิจัยในไทยที่หนึ่งแล้วกัน ก็คือสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ
ครับ
ซึ่งสถาบันวิจัยเนี่ยเกี่ยวกับทำศึกษาโดยเฉพาะเกี่ยวกับงานวิจัยเลยว่าเด็กจบใหม่เนี่ย กี่จำนวนกี่คนที่เข้ามาทำงานในด้านเทคหรือด้านคอมพิวเตอร์นั่นเองอ่ะถ้าผมมองลึกลงไปอีกในด้านของด้านเทคนะครับก็คือมี ห้าแสนเจ็ดหมื่น คนที่เรียนเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ครับแล้วมีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ทำงานตรงสาย นะครับซึ่งภายใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะมีเพียงจำนวน ห้าพัน คนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีเป็น เจ็ดหมื่น คนของ ห้าแสนเจ็ดหมื่น คนเนาะดังนั้น ห้าพัน คนเนี่ยที่ทำงานได้เลยเนี่ยครับก็คือเป็นอัตราส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยจุดๆเนี่ย ตลาดบ้านเรายังต้องการแรงงานมากขึ้น เพราะอะไรครับ คนที่ทำงานได้จริงเนี่ยจบอะจบเยอะมาก แต่ว่าคนที่ทำงานได้จริงคือน้อยมากครับ
จริงๆน้อยจริงๆนะถ้าคุณออกมาแล้วเหลือ ห้าพัน คน ทีนี้พี่โจคิดว่าเราแก้ไขยังไงดีคะมีคิดว่าแบบในทางรัฐบาลหรือการศึกษาสถาบันอะไรเงี้ยควรมี action ยังไงบ้างกับเรื่องนี้
โอเค คือจริงๆแล้วเราต้องมองเป็นสองประเด็นเนาะ คือประเด็นของภาคการศึกษาภาคบังคับก็คือรัฐบาลนั่นแหละ
อืม
กับภาคการศึกษาเอกชน หรือที่เรียกว่าภาคทางเลือกนะครับ โดยไอ้จุดที่ผมเล่ามาเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ Jumpbox Academy เกิดขึ้นมาเนาะ ก็คือเราเป็นภาคการศึกษาทางเลือกที่เข้ามาช่วยในเรื่องของส่วนนี้ก็คือหนึ่งเลยผมมองว่าการที่คนจะมีการเรียนรู้ได้เร็วครับ มันเริ่มจาก skill ขั้นพื้นฐานก่อน skill ขั้นพื้นฐานนั่นคืออะไรครับ การเรียนรู้ขั้นพื้นฐานเลย ไม่จำเป็นต้องเป็น tech ก็ได้นะจริงๆแล้ว skill ขั้นพื้นฐานคือเราสามารถมีการเรียนรู้ได้เร็วมากน้อยแค่ไหน และมีวิธีการในการเติบโตได้เร็วแค่ไหนไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะเรียกมันว่า learning curve เนาะยิ่งถ้าเราลด learning curve ได้เยอะ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็ว แต่คำถามคือแล้ววิธีการลด learning curve เนี่ยเราทำยังไง นั่นคือให้มองอย่างนี้ครับผมฝากไว้นิดนึงก็คือ เรามองว่าถ้าเราศึกษาอะไรบางอย่าง แค่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เราสามารถนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาวาดภาพในหัวได้ หรือทำออกมาให้เป็นรูปภาพได้ นะครับในไอ้พวกนี้แหละมันจะทำให้เรา เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้น
อืมจริงๆแล้วเนี่ยพอมานั่งคิดคิดดูเนี่ยที่เด็กเขาไปเรียนอยู่ในมหาลัยเนี่ยแล้วก็เอ้ยแต่หลังๆตอนเนี้ยจะตอนแรกจะมาบอกว่าการศึกษาในมหาลัยตามตามเทคโนโลยีไม่ทันหรอกเพราะอาจารย์เขาอาจจะไม่มี skill ที่มันอัปเดตตามเทคโนโลยีที่ให้ทันเนาะแล้วก็เลยมีมีทางเลือกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เห็นแบบเพื่อนผมที่อยู่ในแวดวงมหาลัยเขาก็มีการแบบว่าดึงเอาคนข้างนอกจากข้างนอกไปร่วมกันสอนและเพื่อทำให้มันปรับปรุงแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แต่มันก็ยังไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าการที่ภาครัฐหรือทางมหาลัยดึงคนเข้าไป ซึ่งบริษัทผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่โดนดึงเข้าไปเหมือนกัน ก็คือจริงๆถ้าเราทำภายนอกที่สร้างแรงกระทบหรือสร้างแรงกระเพื่อมให้กับคนทั่วไปเนี่ยทีนี้ทางรัฐบาลเขาก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราอะสามารถทำได้จริงแล้วผลิตคนออกมาได้จริง จากนั้นเขาก็จะขอความร่วมมืออ่ะเข้าไปออกแบบหลักสูตร เข้าไปผลิต แล้วก็ยิ่งยิ่งมีภาคเอกชนให้ความร่วมมือเท่าไหร่ครับ มันก็จะยิ่งทำให้องค์กรหรือการศึกษาเขาของเราเนี่ยเดินหน้าขึ้นไปเร็วขึ้น ยิ่งมีคนทำเยอะยิ่งดีเลยครับ
โอ้แต่ว่าที่โจโจ้พูดมาเนี่ย ยิ่งฟังรู้ไม่ง่ายนะเพราะมันเริ่มมีหลายปาร์ตี้มาเกี่ยวข้องแล้วมีเรามีเป็นการศึกษาทางเลือกเนาะมีภาครัฐหรือว่ามันเป็นเป็นภาคมหาลัยปกติเนี่ยแล้วก็รวมถึงเอกชนใหญ่เล็กหรือว่ารวมถึงไปถึงไอตัวไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยเราจะทำให้ให้เขาให้ทั้งหมดเนี่ยมันร่วมมือด้วยกันได้ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่อง collaboration นะครับ
อืม
จริงๆแล้วการศึกษาภาคบังคับกับการศึกษาทางเลือกเนี่ย จุดเป้าหมายก็คือเดียวกันคือผลิตคนออกมาให้มีคุณภาพ
อืม
ดังนั้นผมเลยมองว่ามันแบ่งออกมาเป็น สองสาม ส่วน คือคืออย่างเช่นองค์กรผมเนี่ยผมยก use case ขององค์กรผมแล้วกัน
อืม
ผมเป็นการศึกษาทางเลือกระดับหนึ่งก็คือเราไปควานหาคนมาแล้วดูว่าเขามี technical skill หรือว่ามี skill พื้นฐานอะไรบ้าง ทีนี้คำถามคือแล้วเราจะ collaboration หรือร่วมมือกับภาครัฐยังไงคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันแบ่งเป็นสองส่วนในระดับปริญญาตรีกับระดับ advanced คือปริญญาโทหรือเอกใช่ไหมครับ ระดับปริญญาตรีเนี่ยหมายถึงเขาต้องมีความรู้พื้นฐานที่เพียงพอ ดังนั้นภาคการศึกษาทำเรื่องนี้ได้ดีมากอยู่แล้วครับ
อืม
แค่เราทำให้น้องเนี่ยได้ฉุกคิดแล้วสามารถ visualize ได้ หรือทำภาพในหัวได้
ครับ
step ถัดมาคือการศึกษาภาคทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นปริญญาโท หรือทางองค์กรเอกชนก็ตาม ไอ้ตรงเนี้ยเรามีหลักสูตรที่ร่วมมือว่าเอ้ยเราจะเป็นตัวต่อยอดจากทางมหาวิทยาลัย อ่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถออกแบบและส่งคนมาหาเราก็ได้ ได้ทั้งสองแบบเลยครับ มหาลัยก็ได้คนที่มีคุณภาพผลิตออกมาให้ทางตลาดแรงงาน ส่วนถ้าเขาอยากจะไปเป็นนักวิชาการหรือ Academy Academic Theory เนี่ยครับ
อืม
เขาก็สามารถไปได้เหมือนกันก็ทำงานวิจัยทำ paper ออกมาเพื่อพัฒนาให้ให้ดียิ่งขึ้นครับ
จริงๆอันนี้ก็เหมือนรวมถึงคนย้ายสายงานด้วยถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้คนก็หลังจาก tech คนต้องการเยอะคนก็ย้ายสายงานมาเยอะเหมือนกัน
ถูกครับใช่ครับมันก็เลยเกิดการศึกษาทางเลือกขึ้นมา
ค่ะทีนี้ลี่มีคำถามนิดนึงคือในภาคของบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้คนในวงการ tech เนี่ยมันอยู่กับเราใช่ไหมคะทีนี้คือทำยังไงให้คนฝีมือดีๆยังอยู่กับเราอยู่ในเมื่อโลกของเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปทุกวัน
เอ่อผมมองว่าเรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องที่จัดการยากจะบังคับให้ใครคนใดคนหนึ่งอยู่กับเรามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่เราจะทำไงให้ตลาดมีแต่คนพวกนี้เยอะๆแล้วพอเยอะเนี่ยเราสามารถ recruit คนเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยงานเราได้ แต่ก่อนที่ที่เราจะเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นได้เนี่ยเราต้องผลิตคนเหล่านั้นขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วบริษัทผมก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราให้เขาสองทางเลือกครับก็คือเราคอยไกด์และนำทางที่จะลด learning curve ของพวกคนเหล่านั้นเพื่อให้เขาพัฒนาได้ดีขึ้นจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีทางเลือกว่าเขาจะออกไปทำงานบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทชั้นนำเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์หาความรู้ลด learning curve ในเทคโนโลยีใหม่ๆได้เร็วกับอีกส่วนหนึ่งคือยังคงอยู่กับผมซึ่งคงอยู่กับผมเนี่ยเขาก็จะได้วนกลับมาเป็นคนที่แชร์ knowledge รวมไปถึงกลายเป็นผู้สอนและผู้ guideline ให้เด็กรุ่นใหม่ มันเหมือนกับเราทำระบบที่ sustainable เนาะก็คือยั่งยืนทำให้คนที่อยากช่วยคนเหลือคนอื่นเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ส่งต่อให้ผู้อื่นด้วยครับ
ผมฟังดูเป็นแนวแนวความคิดที่ดีมากๆนะจริงๆเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปทุกวันนะคือเอาเอาเอาเป็นว่าแค่อยู่กับเราเนี่ยเออเราก็ไม่ได้ใช้ไอ้เทคโนโลยีที่เขาเคยเก่งในอดีตมาตลอดไปเนาะคือในอนาในปัจจุบันนี้เราอาจจะเปลี่ยนเอ่อตัวรูปแบบของภาษาหรือรูปแบบ framework อะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอ่อการให้เขาอยู่กับเราเนี่ยมันก็หมายความว่าก็ต้องให้เขาเรียนอะไรใหม่ๆไปด้วยกันกับเราด้วยปะ
ถูกครับต้องพูดอย่างนี้ครับถ้าเคยฟังพอดแคสต์หลายๆที่เนี่ยเขาจะมีคำคำหนึ่งว่า role models ก็คือคนที่เป็นแบบอย่างใช่ไหมครับจริงๆแล้วคอนเซปต์เนี่ยใช้ได้เยอะมากเลยนะครับซึ่งถ้าเราเป็น role model ที่ดีเนี่ยเราส่งต่อให้ไม่ว่าจะเป็นคนที่คอยดูแลน้องๆอย่างเช่น Lead หรือ Senior เนี่ยเขาก็สามารถเป็น role model ให้น้องๆต่อไปได้ ยิ่งถ้าเรากระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วสิ่งใหม่อ่ะที่มาอย่างรวดเร็วเนี่ยมันมาเพื่อตอบโจทย์ความง่ายในชีวิต
อ่า
ความง่ายในเทคโนโลยี
อืม
ดังนั้นเนี่ย การเรียนรู้เรามีพื้นฐานที่แข็งแรงและเติบโตได้อย่างเร็วแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถใช้มันได้อย่างเร็ว ดังนั้นมี role model ที่ดีเราก็ส่งต่อให้น้องๆทำได้แบบเราเช่นกัน
อืมอยากให้เขาเป็นยังไงเราก็ทำตัวอย่างให้ดูก่อนนั่นแหละ
ถูกต้องเลยครับ
เป็นเป็น sustainability มาก ๆ เลยอันนี้ <laughs> ค่ะ ทีนี้รีถามนิดนึงคือเอ่อในทาง tech อ่ะมันค่อนข้างสอดคล้องกับพวก entrepreneur มาก ๆ เลย ทีเนี้ยพี่โจโจ้คิดว่า เอ่อมีการสอนเกี่ยวกับ entrepreneur ให้กับคนสายงานนี้ไหม เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ involve มาก ๆ เลย
คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ก็คือ entrepreneur หรือผู้ประกอบการเนาะก็คือว่าง่ายการที่คนจะเข้ามาในโปรเจกต์หรือเข้ามาทำงานกับเราครับ ไม่ว่าจะเป็น instructor หรือผู้สอนหรือว่าเป็น consult solution ก็ก็แล้วแต่นะครับ นั่นหมายความว่าเขาอะต้องมีความเป็น entrepreneur อยู่แล้ว หรือผู้ประกอบการอยู่แล้ว ซึ่งหมายความว่าการมี ownership ในสินค้า product หรือ service นั้นๆ
อืม
อันนี้คือประเด็นแรก ซึ่งเราจะทำไงให้เขามี ownership สิ่งแรกเลยก็คือเขาต้องอินกับสิ่งนั้นก่อน ใช่ไหมครับ การอินกับสิ่งนั้นหมายความว่าไง เขาเข้าใจมัน เขาสามารถเรียนรู้มันและส่งต่อได้ ครับ ซึ่งในทางบริษัทผมเนี่ยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งนั้น แล้วก็ทำ product หรือว่าเขาไปสอนก็แล้วแต่เนี่ยเรามีทั้งให้เขาเป็น ownership ก็คือเขาเป็นเจ้าของจริงนะ
อืม
แล้วก็ได้ส่วนแบ่งที่สมเหตุสมผล รวมถึงเขาสามารถส่งต่อผู้อื่นได้ มันเลยสามารถที่จะพัฒนาเรื่องของ skill ผู้ผู้ประกอบการให้กับเขาด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้มันมีศัพท์ใหม่แล้วมันไม่ใช่ entrepreneur แล้วมันเป็น intrapreneur ก็คือความเป็นผู้ประกอบการภายในบริษัทนั่นแหละคือจะได้คุณจะได้มีความเป็นเจ้าของอยู่ในตัวของเองคุณอาจจะไม่ได้สัมผัสลูกค้าจริงแต่ว่าก็เออเปรียบเสมือนเอ่อ
อ๋อ
product owner เป็นเปรียบเสมือนลูกค้าของเราอะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นผู้ประกอบการภายในอะไรเงี้ยนะครับเออ
โอ้ ดีเลยครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเราอ่ะเฮ้ยเราทุ่มเทเรา invest ไปกับคนของเราเราพยายามดึงเขาทำให้เขาเก่งขึ้นมาเรื่อยๆจนวันดีคืนดีเฮ้ยมันมีไอเดียใหม่มาไป implement เองไปเปิดสตาร์ทอัพเอง
อืม
มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็กลายเป็นเอ่อ goal ที่เรา build ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็สลายหายไปปะ
จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นความ challenge ของทุกบริษัทเลยนะเออเพราะว่าอะไรผมแบ่งคนพวกนี้เป็นสองกลุ่มแล้วกัน
เออ
ยกที่ประเด็นแรกคือคนที่ไปเปิดบริษัทเองแล้วทำสตาร์ทอัพต้องมองว่าคนเหล่านั้นเนี่ย
อืม
เขาหาสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา แล้วเขาก็เห็นทางแล้วว่าเฮ้ยเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามามันเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของ pain point มันเลยเกิดเป็นสตาร์ทอัพขึ้นมาใช่ไหมครับดังนั้นไอ้สิ่งเหล่านั้นอ่ะพอมันเป็น
อืม
pain point อ่ะลองคิดสภาพว่าจริงๆแล้วบริษัทหนึ่งไม่สามารถทำ product ที่ใหญ่โตมโหฬารได้ทุกอย่างหรอก
อืม
ดังนั้นในวันใดวันหนึ่งไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมครับเราสามารถใช้ supply chain เหล่านั้นได้เพราะเรารู้จักกับเขาแล้วนี่
อืม
แล้วเขาก็แตกออกมาจากบริษัทเราแล้วได้ทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งสร้างสร้างสรรค์ที่แบบ product ของไทยด้วยนะ
อืม
ส่งไปให้ต่างประเทศได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม เดี๋ยวไปมองว่าเฮ้ยเขาไปแข่งกับเราเออเรา
ก็เป็น connection
ใช่ครับ
มากลายมาเป็นเฮ้ยเราเป็น networking กันคุณไปทำอะไรที่เราไม่ได้ไม่ได้แก้ไขปัญหาเราจะได้ช่วยกันเหลือซึ่งกันและกันด้วยกันไปเนาะถูกไหม
ถูก ถูกครับ อีก challenge หนึ่งก็คือแล้วคนที่อยู่กับบริษัทเราล่ะถ้าเขาไม่ได้อยากเป็นผู้ประกอบการแล้วเขาจะทำอะไร
อืม อืม
ผมก็มีวิธีโมเดลที่ทำให้เขาเติบโตได้เหมือนกันก็คือเขาเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วแล้ว แต่ผมจะผลักดันให้เขาสามารถแชร์ส่งต่อให้ผู้อื่นด้วย ให้ลองคิดสภาพว่าคนเราถ้าทำงานถึงจุดหนึ่งอะคำถามคือแล้วทำงานอย่างเงี้ยมันสร้างอะไรให้แก่เขาบ้าง อะไรที่สร้าง value หรือคุณค่าในชีวิตเขาบ้าง
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้เขาส่งต่อให้ผู้อื่นได้เนี่ยมันทำให้เขาภูมิใจหรือเป็น self empowerment ตัวเองได้ด้วยครับ
อืมขอแทรกไอ้ตัวนี้อีกนิดหนึ่งก็งั้นก็กลายเป็นว่าเอ่อ career path ของของคนที่มีอยู่ตอนเนี้ยโจก็บอกว่าอ๋อโอเคถ้าคุณเก่งเรื่องเรื่องนี้เก่งจนเก่งมากๆเข้านั้นเปลี่ยนตัวเองกลายเป็น instructor ซะเพื่อจะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นๆบ้างถูกไหม
ถูกต้องครับนี่แหละเป็นจุดประสงค์ของ
อืม
Jumpbox เลยครับ
เออ
ซึ่งแปลตรงตัวว่ากล่องกระโดด ถ้าเขาเข้ามาปุ๊บก็สามารถทำให้ตัวเองเติบโตแบบก้าวกระโดดในสายทางที่ตัวเองเลือกได้ครับ
อ่า อืม อ่าถ้าเกิดว่าอีกอีกอีกข้างหนึ่งล่ะถ้าบอกว่าเฮ้ยทำมาสักพักหนึ่งเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าอยากจะ challenge ตัวเองในแนวอื่นที่มันไม่มี skill เลยอ่ะอืมอันนี้โจโจ้คิดว่าไงครับ
จริงๆ แล้วด้วยความที่ Jumpbox เป็น Consult Solution ใช่ไหมครับ มีมี connection ในด้านของตลาดของ Enterprise จนไปถึง เอส เอ็ม อี ระดับกลางจนถึง Startup เนาะ ดังนั้นถ้าเขาอยาก challenge ในด้านอื่นเนี่ย เราพาเขาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญ
อืม
แล้วทำให้เขาได้ลองไปเล่นในตลาดนั้นจริงๆถูกครับ
ก็คือส่งเสริมให้ลองไปเล่นเลยอืมแล้วอืม
มันเป็น connection ของ tech ทั้งหมดว่าอยากไปไหนก็คือลองได้หมดมีที่พื้นที่ในการทดลองหมด
ถูก ถูกต้องครับ ใช่ครับ จริงๆ แล้ววงการ tech มันไม่ได้กว้าง ในประเทศไทยเรายังไม่ได้กว้างขวางมากนัก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราส่งเสริมเขาเนี่ยมันก็ทำให้ empower ของวงการ tech เพิ่มขึ้นไปอีกด้วยครับ
อืม
ทีนี้ตะกี้พี่โจ mention ขึ้นมาแล้วว่าในวงการไทยอ่ะ tech ไม่ได้กว้าง ทีนี้อยากรู้ว่าบางคนเขาก็บอกว่าถ้าอยากเติบโตในสายงานของเทคโนโลยีเนี่ยเราต้องไปเติบโตหรือรุ่งเรืองที่ต่างประเทศพี่โจคิดว่าไงคะ
จริงๆ แล้วผมก็ต้องมองว่ามันมองเป็นสองแบบแล้วกัน ก็คือคนที่ไปอยู่ต่างประเทศเลย ผมก็เคยไปอยู่ต่างประเทศมาเนาะดังนั้นเนี่ยต้องมองว่าการที่ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะมันได้เห็นวัฒนธรรมใหม่ๆ วิธีการคิดการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่เขาอาจจะมีการเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตมาแล้ว หรือมีตัวอย่างในอดีตมาแล้ว มันเลยทำให้คนที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนไป แล้วเขาสามารถนำกลับมาใช้ในตัวเองได้แต่คนที่อยู่ในไทยก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าคนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
อืม
แค่เราส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยจริง ๆ แล้วเราก็สามารถโตทัดเทียมกับคนต่างประเทศได้เช่นกัน
อืมอันนี้ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องถึงกับว่าเราต้องไปอยู่ต่างประเทศหรอกอ่างั้นมุมมองของโจ้เนี่ยเอ่อคิดว่าอีกนานไหมที่ว่าเทคโนโลยีของหรือว่าบริษัทสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทเทคโนโลยีของไทยเนี่ยจะไปบุกต่างประเทศได้บ้าง
จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าในไทยหลาย ๆ บริษัทบุกต่างประเทศแล้วนะครับมีทั้งแบบไปตั้งถิ่นฐานที่ซิลิคอนวัลเลย์ก็มี
อืม อืม
แล้วก็นำนำคนคนไทยนะครับแรงงานไทย worker ไทยเนี่ยไปอยู่ที่นู่นเพื่อพัฒนาอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดขึ้นมา
อืม
มีตัวอย่างหลาย use case มากมาย ซึ่งหาได้ตาม Tech Meet Up ต่างๆ เขาก็จะมาพูดว่าเอ้ยจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยทัดเทียมระดับโลกเลยนะครับอันนี้คือส่วนแรกเนาะที่ไปเป็นผู้ประกอบการ ส่วน worker เนี่ยแน่นอนว่าเรามีเพื่อนในวงการใช่ไหมครับอยู่ในไม่ว่าจะเป็น
ก็เยอะอืม
Netflix Google Facebook หรือ Agoda เนี่ยจะเห็นเยอะแยะมากมาย คนไทยของเรานี่เจ๋งไม่แพ้คนอื่นในโลกเลยครับ
อืมโอเค ก็เรียกได้ว่าได้สาระปันกันเต็มเปี่ยมเลยนะว่า Ecosystem ที่ว่าเนี่ยเฮ้ยมันต้องมีตั้งแต่ร่วมมือกับภาคเอ่อภาครัฐ ภาคการศึกษารวมไปจนถึงผู้ประผู้ประกอบการแล้วก็บริษัทต่างๆ เพื่อทำให้เฮ้ยคนในวงการ Tech Talent เนี่ยเอ่อมีวงการมี Ecosystem ที่ดีนะครับรวมไปถึงเอ่อการพัฒนา Tech Talent เพื่อให้มาอยู่กับเรา แล้วก็พัฒนา skill ของเราไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ก่อนจากกันเนี่ยเอ่อโจโจ้มีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ผมอาจจะฝาก Jumpbox Academy ไว้ด้วยนะครับ Jumpbox Academy เนี่ยเป็นการศึกษาทางเลือกเนาะที่จะพาคุณเข้ามาเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยที่เราจะเป็นไกด์นำทางที่จุดประกายความความคิดไอเดียใหม่ๆ แล้วก็เติบโตในด้าน Cloud Native ที่เฉพาะเจาะจงเนาะซึ่งเราแตกต่างจากคนอื่นยังไงนะครับ เราแตกต่างในด้านของเรา specific ในด้านของ Cloud Native เนาะซึ่ง Cloud Native เนี่ยเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่เป็นเบื้องหลังของหลาย ๆ อย่างเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ ที่มองว่าเอ้ยมันต้องมีพื้นฐานในด้านของการตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือ resource ต่างๆ หรือแม้กระทั่งอ่ะคิดง่ายๆคือถ้าเราเป็นผู้ผลิตหรือเป็นธนาคารเองครับคำถามคือเราจะมีวิธีการในการ manage จัดการการโอนจ่ายยังไง เราตรงนี้ครับเราเป็นเบื้องหลังของตรงนี้เองครับ
อ่ะถ้าเกิดสมมติว่ามีท่านผู้ฟังหรือว่าน้องๆฟังเสร็จปุ๊บเฮ้ยสนใจอยากทำทำไง
ง่ายๆเลยครับก็แค่ทักเรามาครับ แล้วก็ คุยกันจริงๆไม่จำเป็นต้องเข้ามาอยู่ในโครงการก็ได้นะครับ เราพร้อมที่จะเป็นเรามีผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะมากมายในบริษัท แล้วก็ พร้อมให้คำปรึกษา ดังนั้นเริ่มจากอันดับแรกคือกล้าที่จะทักเราก่อนเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ คุยกันครับ ถ้าเราโอเคเราก็จะมีเป็น batch ที่ให้เข้ามาในการศึกษา หรือว่าน้องๆคนไหนที่อยู่มหาลัยอาจจะได้เห็นคอร์สของผมบ้างแล้ว ก็ลงเรียนก็ได้นะฮะ
อืมก็ทักไปเลยเนาะที่ Facebook Jumpbox นะคะ
ได้ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่โจ้มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเรา
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า